สวัสดีจ้า กินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า ปลาทอด แจ่วปลาร้าจ้า ข้าวเช้าจ้า ก่อนทำงาน เป็นวุ้นเลยเหรอ มาแล้วจ้ามากินข้าวกับยายสุ
ความสุขแบบ
อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้าเด้อ
ไม่มองเพิ่มเครียดอีกเรานะ
ฟ้าวเบื่อยายสุเด้อจ้าเด้อ บอกให้ใส่น้ำข้อเดียวใส่ซะแฉะเลยหุงข้าวแฉะ
ถึงแต่ตี 5ใครจะไปมองเห็น
สุกงอมแล้วอ่ะ
กินห่วยกินจั่งใดวะ
สุกจนงอมแล้วอ่ะ
โอ้โอ้โอ้เละ มึง จะกินไหมเนี่ย
ไม่
นะ
อะไรไปพูดอะไร ทิ้งไป อะไรอ่ะ ทิ้งไปเลยกินไม่ได้แล้วไม่อร่อยอ่ะ ข้าวเช้าก่อนทำงานจ้า กินอย่างแน่นๆบ่ย่อยก็จุกยามมื้อเช้า เบื่อชีวิตจ้ะเพื่อนๆเมื่อใดสิหายดอก เป็นไปตามวัยเนาะจ้ะเนาะ มันก็ยังบ่ทันได้ออกเลยจ้ะเพื่อนๆร้านก็ ยังบ่ได้จ่ายหนี้หลานเลยจ้ะเพื่อนๆ หลานก็โทรมาถามเมื่อวานเลย เอาเงินออกยังอะสุ <laughs> มาเด้อจ้า เพื่อนๆพี่ๆฟังไทยและฟังลาวและต่างประเทศแล้วจ้าเด้อมากินข้าวกับยายสุแล้วจ้าเด้อ ยายสุก็ขอฝาก พี่ๆน้องๆทั้งไทยทั้งลาวทั้งต่างประเทศแล้วจ้าเด้อฝากเนื้อฝากตัวนำแน่เด้อจ้า ชีวิตก็ต้องสู้จั่งซี้แหละจ้าทุกมื้อ บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดไป มาอยู่ทะเลก็ได้กินของทะเลอยู่จ้ะ <laughs> แต่ว่าโดนๆซื้อ ปลาร้าสับเองจ้ะเพื่อนๆ สับแล้วก็เอามาผัดน้ำมันจ้ะ ผัดให้มันสุก จ้า <laughs> เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ ด้วยจ้า บ๊ายบายจ้า